สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมนะพี่น้องนะ บ่ได้ไปตลาดหลายมื้อแล้วเนาะครับ ยากแต่นำไฮ่นำนาเนาะ ไปตัดดูกมันออกจากมัน จากป่ามัน ถึงกู้มัน ฝนก็ตก เฮ็ดได้แน่บ่ได้แน่ ซุมหลกไว้ก็แห้งเบิดพี่น้องเอ้ย แห้งคอนลอนอยู่นะครับ เริ่มคลิปว่างั้นก็เริ่มขึ้นมาเห็นเก้าอี้บักใหญ่นะครับนะ ตรงร้านล้อไม้นะครับ เริ่มคลิปจากร้านล้อไม้เนี่ยครับ ล้อไม้เก้าอี้โต๊ะบักใหญ่พุ้นนะครับ คนจักศอกสินั่งได้นะครับนะ ครับ Winya พาเที่ยวก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่หลายเที่ยอยู่ ก๋วยเตี๋ยวเรือ 10 บาทนะครับ กิน 10 ชาม สั่ง 10 ชาม ได้ 11 ชาม ว่าซั่น <laughs> เบิ่งดูพี่น้อง สุดยอดเลยเนาะ จะพาไปเบิ่งอำเภออุบลรัตน์ถนนนะครับ ถนนในเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ ไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง มันหลายมื้อแล้ว บ่ได้ไปเบิ่งเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ บ่ได้ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดแน่นะครับ ความคืบหน้าของถนนตรงนั้น ผมเชื่อได้ว่าหลายๆท่านก็คงสิมาดูๆอยู่ดอกเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เพราะว่าเขื่อนอุบลรัตน์มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว อำเภออุบลรัตน์เฮานี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของภาคอีสานเฮาขึ้นชื่อเลยทีเดียวละ เพราะว่าเป็นยูทูบเบอร์หลายๆช่องเนาะ เพิ่นมาถ่าย โอ้ ดีใจนะครับนะ กับทีวีหลายช่องนำนะ มาถ่ายอำเภออุบลรัตน์นะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว เพิ่นว่า โอ้ย ดีใจนะครับ โดยที่ Winya พาเที่ยวเป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดเนาะ ก็ดีใจนะครับ เพิ่นมองเห็นความสำคัญ แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อ พุ้นน่ะ เบิ่งดู ขนาดที่พัก ร้านกาแฟ ซื้อรถทัวร์ รถยังมาจอดเป็นทีมเป็นคณะ เห็นบ่ อยู่ร้านมูนันซ่านี่เป็นจั่งใดนะครับ เขาเจ้าก็จัดปรับปรุงอยู่บ่เซานะครับนะ มื้อนี้ก็อยากบอกพี่น้องว่าสิพาไปอัปเดต หรือไปติดตามดูถนนหนทางที่เขาเจ้าสร้างใหม่ ที่ขยายใหม่ ออกจากอำเภออุบลรัตน์ออกมาเนาะ ฮอดบ้านโคกน้ำเกี้ยง ทางเข้าบ้านโคกน้ำเกี้ยง สุดเขตก่อสร้างนะครับ เพราะว่าเขาเจ้าก่อสร้างไปฮอดไสแล้วนะครับ เป็นแบบใดแน่นะครับ ก่อสร้างแล้วเป็นจั่งใด มันแล้วไป หรือว่าติดอยู่จุดใด ช่วงวันอาทิตย์ก่อนนี่ฝนตกเบิดมื้อ ยามเว็นก็เบิดมื้อ ยามคืนนี่ก็เบิดคืนอีก โอ้ย จนสอดแจ้งเนาะ เอา มื้อนี้พาไปเบิ่ง เขาเจ้าคงสิแล้วสมบูรณ์เลยล่ะพี่น้องนะ นะครับ เริ่มคลิปจากร้านล้อไม้เนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยว 10 บาท ซื้อสั่ง 10 แถม 1 แหม เป็น 11 ชาม กินเบิดบ่น้อเนาะ นะครับ มาลองชิมเบิ่งนะ นะครับ ก็มากินดูอยู่นะครับ กับ FC ของ Winya เองนะครับเนาะ ครับผม ครับ เห็นไฟแวบๆ แล้วพี่น้อง ก็แสดงว่าบ่ทันแล้ว บ่ทันทั่ว โอ้ย ก็สิบ่ว่ากันนะพี่น้อง เพราะว่าจั่งใดมันหน้าฝนเนาะ ช่วงฝนตกเบิดมื้อเขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้นะครับ ก็เข้าใจกันเนาะ การเฮ็ดงานเนาะ นะครับ มันก็มีหลายอย่างอุปสรรค คนเฮ็ดงานนะครับ มีอุปสรรคทุกที่เฮ็ดงานก็ได้เนาะ นี่ครับ ถนนคือมันลัด <coughs> วันศุกร์ สิสังเกตเลยรถเข้ามาหลาย เห็นบ่ ว่าหันจังร้านหมูนันซ่าน่ะ เห็นบ่ รถจอดเป็นแถว มันมีที่พัก เป็นที่พัก เป็นโรงแรมด้วย เป็นที่นั่งชมวิว มีสระว่ายน้ำว่ายน้ำอะไรหลายหม่องเนาะ อยู่หั่นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เข้าไปติดตาม เอ้า เข้าเรื่องเขาเลยบัดนี้ เริ่มนะครับ งานก่อสร้างความเร็วนะครับ เพิ่นเก็บจับความเร็วเด้อ แถวนี้เด้อ ความเร็วเด้อ 90 กิโลเมตรนะครับ ต่อชั่วโมงเด้อนะครับ อย่าใส่ความเร็วให้เร็วหลาย มันเป็นทางโค้งพร้อมเด้ ถนนเฮ็ดใหม่พร้อม แล้วก็วับวับแวบแวบอยู่ เห็นบ่น่ะ ป๊บแวบแวบแวบ อันตราย นี่บ้านโคกน้ำเกลี้ยงเนาะ เขตก่อสร้างมันสุดนี่ล่ะ เป็นจั่งใดความคืบหน้าของถนนหนทางมันเป็นจั่งใดแน่ ไปเบิ่งใกล้ๆ อู้ มันก็แล้วเข้ามาหลายเลยเด้ล่ะพี่น้อง อาดลาดแล้วเด้ล่ะ นี่ โอ้ เป็นหลุมบน โอ้ ฮอดแล้วพี่ ฮอดพี่แล้วนี่ แสดงว่าสุดเขตนี่แน่นอนนะครับ ตรงร้านทำฟันน่ะนะ รักฟันน่ะ แล้วแล้วพี่น้อง แบเรีเออร์นี่เสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์แล้วเนี่ย ก็เหลือแต่เทยางตัวบาดนี่เนาะ เทราดยางนั่นแหละ โอ้ สวยงาม สวยงามเลยพี่น้องเอ้ย บาด สวยงามอร่ามชา มีจุดใดแน่บ่ทันแล้ว ไปเบิ่งนะครับ นี่เบิ่งแบเรีเออร์เขาเจ้าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังลาดยางนะ ปรับลาดยางขึ้นมาใหม่ ตีเส้นจราจรใหม่เนาะ สุดยอดแล้วพี่น้อง บ่โดนนะครับ เปิดใช้หรือสมบูรณ์แบบมื้อใด ติดเสาไฟมื้อใด หรือมื้อใดว่างก็สิพาพี่น้องมาเกาะติดตามเบิ่งบ่เซานะครับเนาะ มาเกาะติดสถานการณ์ เกาะติดบรรยากาศ เกาะติดงานทำ โอ้ เขาเจ้าตัดออกเลยตัวนี้ลวด ตัดลวดออกนี่มันจั่งใดเนาะครับ ตัดลวดออกครับ อันตัดลวดออก โอ้ พี่ ยังตรงนี้นะครับ ยังตรงนี้นะ เนี่ย โต ยังตรงนี้นะครับ ตรง หน้าโรงแรม หน้าโรงแรมเจ็ดสวนพี่น้องนี่ละ เจ็ดพี่น้องนี่ละนะครับเนาะ นะครับ เขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดต่อมานี่ก็บ่ทันได้ทราบรายละเอียดนะครับ เห็นบ่ คงสิมีการก่อสร้างหรือมีต่อเติมหยังจักหน่อยนะครับ แบเรีเออร์นะ สิต่อไปนี่จักหน่อยหรือไม่ หรือจั่งใดบ่ทันได้ทราบรายละเอียดนะครับเนาะ ครับ โอ้ นะครับ ก็ถือว่าใกล้สมบูรณ์แบบแล้ว 80 เปอร์เซ็นต์ละไป เหลือตีเส้นจราจรยังก็คงจะสำเร็จเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งในตลาดนำเนาะครับ ตลาดเพิ่นเทไป เพิ่นเฮ็ดไปเนาะ นะครับ ก็สิได้ฮู้นำกันนะครับ โอ้ เห็นแล้วครับ ใกล้เคียงแล้ว คงบ่เกินอาทิตย์หน้า ถ้าบ่มีอุปสรรคเรื่องฝนตก บ่มีเรื่องอิหยัง เขาเจ้าคงสิเฮ็ดเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเข้าไปในเบิ่งตลาดนำนะครับเนาะ ตลาดเพิ่นก็รื้อถนนใหม่เบิดเด้พี่น้อง รื้อตลาดตะเลียยังใหม่เบิดเลยล่ะนะครับ อันนี้ไฟแดงเขื่อนอุบลรัตน์น้อย ขวามือ ไปตรงไปเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ ซ้ายมือเข้าทางอำเภอนะครับ ทางอำเภอ ตรงเทศบาลพุ้นละนะครับ ปึ๊บ แล้วไปถนนหนทาง มีป้ายเหลืองๆ อยู่นี่แหละครับ มีป้ายอยู่นี่ นี่ ลาดไปเนาะนี่ ลาดแล้วนี่พี่น้องนี่ บ่ทันได้ลาด เอานำมาลงซื่อๆ เอาลูกซังมาลง โอ้ ลาดไปเนาะนี่พี่น้อง พี่น้องว่าลาดไปนี่ เอา โอ้ ลาดคือสิเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่เนาะ <laughs> บ่ทันแน่ใจเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องช่วยบอก Winya แหน่ มันบ่ทันได้ลาดนะครับนี่ แต่ว่าก็สิมาโปะๆ หน้าไปแล้วล่ะ ซ่อมเบิ่งนะครับเนาะ ฮอย ตอนเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่เลยล่ะครับพี่น้อง เป็นหลุม ยังเป็นหลุมอยู่นะครับ เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ เนี่ย บ่ทันได้ลาดหรอกพี่น้อง คันลาดเพิ่นต้องเป็นลาดยางสีดำนั่นล่ะ โอ้โห พี่น้องคนแถวนี้คือสิลำบากจักหน่อยนะครับ การค้าขายเนาะ โอ้ย นะครับ นะครับ เอ๊ะ จั่งใดเนาะ คือทรงล่าช้าอยู่เนาะครับเนาะ ความรู้สึกของ Winya นะครับ นี่ อันนี้ความรู้สึกซื่อๆ เนาะ นะครับ ความรู้สึกซื่อๆ เนาะ นะครับ เนี่ย พอแบบอยู่ เอ้า เขาเจ้ามีงานหยังเนาะ อยู่อำเภอนะ พุ้นนะ มีงาน มีการจัดบูธจัดหยัง เอา มีดนตรีพร้อมละไปนะครับ หมอลำมีหยังบ่นี่ มื้อแลงมื้อใดบ่ เดี๋ยวสิไปถามน้องเบิ่งอยู่นะครับเนาะ นะครับ บ่ทันได้สมบูรณ์แบบนะครับ ขนาดในถนนลงไปอำเภอ หน้าอำเภอนี่ ผ่านหน้าโรงพยาบาลมานี่ ก็บ่ทันได้สมบูรณ์แบบเนาะ บ่ทันได้เทคอนกรีต บ่ทันได้เทลาดยางหยังเลยนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามว่าลาดยางหรือสิเทคอนกรีตเนาะ นะครับ ก็คอยติดตามเบิ่งเนาะ นี่ครับ เขตตรงที่เขาเจ้าสิขยายออกมา สิลาดยางมานะครับเนาะ นี่เลย อาดลาด อาดลาดมาเลยนี่ นี่นะครับ เลยหน้า สผอ. มานะครับ ไปทางอำเภอจักหน่อยนี่นะครับ จุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากถึงพี่น้องนะครับ ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับนะ นี่เดือนกันยานะครับ Winya พาเที่ยวเดือนกันยานี่ให้ระวังนะครับเด้อ ตรงที่ว่าเขาเจ้าขุดถนนออกนี่นะครับ นี่นะ เนี่ย เป็นหลุมบักใหญ่เอิงเถิงอยู่เด้นี่นะ นะครับ ขอให้ระมัดระวังในเด้อนะครับนะ พี่น้อง เพราะว่ามันอันตรายอยู่เด้เนาะ เพราะว่าเฮาขับรถมาโดยที่เฮาบ่รู้ว่ารถ ถนนทางเพิ่นขุดออกนะครับ ขุดออกเพื่อไปเชื่อมกัน เอา Winya จะกลับรถนะครับ คือมาติดตามดูถนนสิพี่น้อง เว้าซื่อดอก มาติดตามให้ถนนพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย บ่ทันได้ลาดยางนี่ครับ เนี่ยหลุมบักใหญ่เนี่ย เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยหม่องรอยต่อเขตตรงหน้า สผอ. นี่แหละครับ นะ เพิ่นบ่ทันได้ลาดยางเลยเด้อนะครับ แต่ว่าเตรียมพร้อมละ เตรียมเอายางมาลาดจักหน่อยแล้วเนาะ เอายางมาลาดแปะไว้แล้วนะครับ เอาดินทรายมาลงแล้ว เอาไป ก็รอขบวนการ แล้วคือเป็นระบบของเพิ่นน่ะ อาจสิเอายางมาลาดปื๊ด แล้วก็สิบดไปนำเลย สะอาดลาดอาดลาด แม่นบ่ครับนะ ตอนมันบ่ยากคุมื้อนี่ครับ เฮ็ดคราวเดียวอาดลาดเลย แล้วติดโลด เห็นบ่ โอ้ เด็กน้อยข้ามถนน ตัวอย่างนี่ครับ ในหน้าโรงพยาบาลนะครับนะ จั่งใดก็ฝากถึงพี่น้อง ผู้ขับรถเข้ามาถนนเส้นนี้นะครับนะ ที่ Winya มาถ่ายคลิปเดือนกันยานะครับ วันที่ 8 กันยานะครับ วันที่ 8 กันยามื้อนี้ โอ้ เขาเจ้ามีงานหยังน้อน่ะ มีโต๊ะหยังน้อ โต๊ะเลี้ยง โต๊ะหยังสักหน่อยนะครับ อ่ะ นี่แหละครับ ยังเป็นหลุมเป็นบ่อ โอ้ โอ้ หลุมยังใหญ่ยังหลายอยู่นะครับเด้อ ฝากถึงพี่น้องที่ใช้รถใช้ถนน อันตรายเลยครับเนาะ อันตรายอยู่ จั่งใดก็ขออภัยถ้าเกิดมา ค่อยๆ ไปค่อยๆ มานะครับเนาะ เพราะว่าถนนบ่ทันได้สมบูรณ์แบบดีนะ ก็ขอฝากให้พี่น้องรับทราบนำกันเนาะ นะครับ นี่นะครับ ขอบอกพี่น้องเลยว่าบ่ทันแล้วสมบูรณ์นะครับ บ่ทันแล้วเลยล่ะ บ่ทันได้ลาดยาง แต่ปรับพื้นปรับหยังเลยล่ะ รอแต่ลาดยางอย่างเดียวนะครับนะ ครับ Winya พาเที่ยว ก็บ่มีหยังหลาย ก็มาติดตามถนนหนทาง อัปเดตถนนหนทางให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ นะครับ เอาคลิปต่อไป พี่น้อง สิพาพี่น้องไปเที่ยวไสนะ คอยติดตามนะครับเนาะ ครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณเอฟซีที่ติดตามให้กำลังใจเนาะ คิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ ถ้ามันได้ความรู้ พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับเนาะ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ